สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ปูนาทุ่งแหมว่าตามไม่ทันเลยนะ ข้างหลังเหมือนป่าเลยค่ะ เอฟ ซี คือคุณมารีเขาขอต้นไม้ที่รีสอร์ทไปปักชำ
เอาไป ชำ
เอาไปชำนะ เพราะว่าดอกมันสวยมาก
ใช่
เออก็เดี๋ยวดูว่าร่วงหรือรอดนะ คาดว่า
ลวง
ร่วงก็ไม่เป็นไรก็ขอขอที่รีสอร์ทไปแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะออกเดินทางลงไปทำธุระที่หล่มสัก แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะตีเข้ากรุงเทพเลยนะคะ ไปยังพร้อม
พร้อมไป
แต่ว่าวันนี้อากาศดีนะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ใช่ตอนแรกนึกว่าฝนตกตอนตื่นมา
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะ มันจะมีที่รีสอร์ทเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบเป็นคล้ายๆหมอกเหมือนเมฆอะค่ะลอยผ่านเข้ามาในรีสอร์ทตลอดเลย
เหมือนหมอก
ถ้าอากาศดีๆ อ่ะสรุปว่าก็ ไม่ได้ไปทำเรื่องนะคะ เพราะว่าลืมเอกสารทั้งปึงเลยจ้ะทำไมเป็นคนดีอย่างเงี้ย
เอกสารคือลืมไว้ที่ไหนนะ
ที่บ้าน
บ้านไหน
บ้านพี่ไงไม่ได้หยิบมา บ้านบ้านกรุงเทพ
ก็ที่หนูถามแล้วพี่บอกเอามาแล้วคือไม่ได้เอามา
เอามาแค่สำเนาบัตรประชาชนที่อยู่ในชุดไอ้เรื่องที่ต้องเรียกประกันอะ แต่ว่าโฉนดที่ดินเอกสาร
แล้ว แล้วไอ้ซองซองที่อยู่บนโซฟา ซองน้ำตาลอ่ะอีเมื่อวานอ่ะอยู่บนโซฟา
อะไรวะ ซองน้ำตาลไม่ใช่ซองอันนั้นคือคือเศษกระดาษที่เราแกะออกจาก จากผ้าปูที่นอน
อ๋อ
อ่าไม่ไม่ใช่เอกสารค่ะทุกคนคือน้องนัทเลือกเอกสารเกี่ยวกับที่ดินไว้ที่บ้านที่กรุงเทพทั้งหมดค่ะ ฉะนั้นแต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมีธุระมาที่กลับมาที่แถวนี้อยู่แล้วในช่วงอาทิตย์หน้ายังไงก็ เดี๋ยวค่อยมาทำเรื่องที่ดินอีกทีกัน <laughs> มารีซื้อของฝากไปให้ป้าแจะนะคะ เป็นกระเทียม เอ้ยไม่ใช่กระเทียมเขาเรียกอะไรหอมแดง
หอมแดง
เพราะป้าแจะใช้เยอะ ป้าแจะเวลาทำแป้งสิบต้องใช้หอมแดงเยอะ
อือฮะ
นะแม่ แม่ก็ไม่ค่อยแม่ไม่ค่อยใช้เนาะโอเค
แม่ใช้นิดๆหน่อยๆไม่ค่อยได้ใช้
อันนี้เราอยู่เส้นออกจากเพชรบูรณ์มาละกำลังมุ่งหน้าไป วิเชียรบุรี เดี๋ยวก็น่าจะกินข้าวที่วิเชียรบุรีกัน มารีไหวป่ะ
ไหว
ยังไม่หิวเนาะ
กากินกาแฟไปแล้วนะ
โอเคครับ จะกินสตรอเบอรี่หรือหนูจะกิน เอ่อ กาแฟ
เอาไปนี่ก็ได้กาแฟไปแล้วแก้วหนึ่ง
โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวเราพบกันในเอซอน
เมซอน โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่วิเชียรบุรีแล้วนะคะ
เราจะกินข้าวนี่เลยไหมล่ะ
เราไม่กินไก่ย่างเหรอ
อ้าวได้โอเค
เดี๋ยวไปกินไก่ย่างร้านตาแป๊ะไง
อ้าวได้จ้ะ
เออ เดี๋ยวจะซื้อฝากปุกกี้ด้วยเดี๋ยวงอน ไม่มีเลยฝาก
โอเค โอเค
ดีจังหวะแรกเราเข้ามายังไม่มีคน ตอนนี้คนเข้ามากันเต็มเลย จริงๆถ้าทำบ้านสไตล์อเมซอนก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะเปลืองแอร์ <laughs> ไหน
หืม
เบ่งโชว์
ไม่ได้เบ่งเลยเนี่ยดูดิอยู่เฉยๆแต่ถ้าเบ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้
แหม นี่กล้ามเป็นลูกฮะ กล้ามแขนหัวเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา
ต้องไปเอาเอาไขมันออก
เดี๋ยวเดี๋ยวปูนก็จัดให้เองอะ
ฮะ พี่ต้องทำอาหารคลีนให้หนูกิน
ได้
แล้วเราก็ต้องลดน้ำหนัก
แล้วหนูจะกินได้หรือเปล่าก่อน
ออกกำลังกายด้วยไม่กินข้าวกล้อง
เนี่ยสตรอเบอรี่ชีสเค้กปั่น ก็ต้องไม่กินด้วย
ฮะ
ต้องไม่กินด้วยมันจะลด
ก็ไม่กินก็ได้
ค่ะเรามาถึงวิเชียรบุรีทั้งทีเราก็มากิน
ไก่
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ย่าง
ซึ่งจริงๆหากินได้ทั่วประเทศนะตะแปะดีกว่า
อืม
ตะแปะก็สะอาดดีเหมือนกัน
โอเคไป
ไปจ้ะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามซื้อฝากยายปุกเหรอ
อืมฝากตัวเองด้วย
อ๋อโอเคอ๋อ เป็นไงคะเป็นไงคะมะลิ
ยังไม่ได้กิน แต่น่ากิน
น่ากินโอเคนี่ส้มตำปลาดุกฟู แล้วก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ แล้ววันนี้พิเศษมีอะไรนะต้มแซ่บพวงไข่อ่อนเนาะเออต้มแซ่บพวงไข่อ่อนเนาะ อืมอร่อยเวอร์ดูสิเป็นจะแซ่บมากนะคะ อันนี้ลาบไส้อ่อน โอ้ โหใจเย็นวันนี้ใจเย็นไหนชิมดิอร่อยเปล่า ตำอะไรนะ
ตำลาวหลงพุง
เอออร่อยไหมดี อย่าลืมมานะร้านตาแปะนะคะ กินข้าวเสร็จมีคนวิ่งเข้าห้องน้ำหนึ่งอัตรานะคะทุกคน <laughs> น้ำมันรถก็จะหมดค่ะ แต่ว่าถามว่าจะไปหน่อยไหมยังไปได้นะ ไปปตทได้นะบอกไม่เป็นไรพี่หนูเอาปั๊มก่อนละกันโอเคโอเคโอเคปั๊มไหนก็ได้ก็เลยเนี่ยมาแวะปั๊มนี้ ถึงเมืองกรุงหรือยัง
อย่าง
เมืองปทุมอยู่ ทำไมคนลุกอะ
หนาว
แต่ฝนมันจะตกหนักกว่าที่เขาค้ออีกเนาะ
อืม
โอ้ยไหวไหมมาลีเดี๋ยวไปเอาที่ปั่นจมูกมาปั่นกัน <laughs> เราต้องเช็คตัวเองกันอยู่บ่อยๆนะคะทุกคน ก็คือว่าขับรถมานะคะ มดดำไต่ตลอดทาง <laughs> มาจากเขาค้อไม่รู้จะมาเพาะพันธุ์ที่กรุงเทพหรือเปล่า
เพราะพันในรถเนี่ยงานเข้าเลยนะ
เมื่อมันอยู่ไม่ได้หรอกไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวเหมือนรถใครที่มดมดแดงขึ้นรถอ่ะ มารีโอเคไหมเนี่ย
ง่วงนอน
ง่วงนอนเอาเดี๋ยวกลับไปนอน
แล้วมีคนถามว่า ง่วงไหมหนูถ้าง่วงก็นอนได้นะแต่พอเราหลับอ่ะเหมือนขับไม่ให้เรานอนอะไม่ให้เราหลับ
ขับเหมือนไกวเปลไง มันพอดีพื้นมันไม่ค่อยเรียบอะค่ะ
เป็นคนนอนเปรไม่ได้ด้วยอ้วก
โอ้ขอโทษ I'm sorry อากาศมืดครึ้มมากจริง ต้นไม้ที่เราขโมยมานั้นจะรอดหรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปฮะ
มันเริ่มเอียงไปเรื่อยๆมันออกจากแก้วยังนะ
อืม
เล่นขับแต่เลนซ้ายเลนรถพ่วง
ก็รถพวกมันไปขับเลนขวา กับเลนกลางบางทีขับมันสามเลนเลยแล้วเขาจะไปกันยังไงวะรถ ถนนพังก็เลยไม่วิ่งซ้ายกันเพราะงั้น มาถึงบ้านแล้ว เราก็ทำการ ตรวจซะหน่อย เพื่อความปลอดภัย มั่นใจในการจะลงไปเจอผู้สูงอายุนะคะ ทำไมของหนูมันเหมือนไม่มีน้ำเลย
เออมันต้องเอาใหม่มั้ง
เอาของพี่ไหม แบ่งกันอะ ของพี่เยอะเชียว
มันซึมออกเหรอหรือมันระเหย
ใช่เหมือนมันเหมือนมันซึม พอไหม พอละ ตื่นเต้นจ้ะตรวจ จะกันอีก เอ้ย โอเค ถึงช่วงลุ้นกันแล้วนะคะ หยอดมันลงไป ทีนี้เราก็รอผลนะคะ
อุ้ย
ฮะ
เลื่อนมาแล้ว
อุ้ยน้องมันตกใจหมดบ้าบอ เฮ้ยซีก็ไม่ขึ้น ทำไมของหนูมันเป็นรอยกันนะ
ก็นี่ไงถึงบอกว่า
เออ
ถึงเฮ้ย
มันดูแปลกๆ
มันมีสีขาวสีใสนำแล้วสีแดงตาม
อืม อ๋อแต่ตอนนี้ก็ชัดแล้ว ลอยแล้วนะ จะลงได้ไหม
ต้องเอาอะไรไหมอะ
ไม่มีแค่พี่เอาของลงไปแต่เราก็ต้องตรวจก่อนเพื่อความปลอดภัยไง
เรียบร้อย
สรุปว่าเรียบร้อยนะคะ ผ่านนะคะ หนึ่งขีด เดี๋ยวเราก็เอาไปทำลายทิ้งนะฮะ แต่เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องใส่น้ำเกลือลงไปอีกชั้นนึงนะคะ มีอะไรบ้างนะ หอม ใช่ไหมหอมแดง แล้วก็อะไรอีกปะ
ไก่
ไก่กับหอมแดงโอเค มารับหมาอ้วนแล้วหมาอ้วนดีใจไหมลูก
เดี๋ยวมาค่ะ
โอ้ยังมองเลยเว้ย
อยู่ไหนอะอยู่ในบ้านเนาะ
อยู่ในบ้านป้าขังไว้ ไปเราไม่มีคนอยู่
อ๋อป้าไม่อยู่
ป้าไม่อยู่จะป้าหนีเที่ยวอีกแล้วจ้ะ ดูเสียงมันซะก่อนเฮ้เฮ้เฮ้
ร้อน
ร้อนจัด เมื่อกี้ ระหว่างที่เราออกรถมานั้น ก็มีเสียงปูตดดังปืด
ไม่ใช่หนู
ไม่น่าใช่หรอกเสียงตดเนี้ยมีอยู่ตัวเดียวแหละ
อีอ้วน อีอ้วนตอด
อ้วนตดทอรี่ คิดถึงจัดไงต้องปล่อยกลิ่นให้ดม นะ เมื่อมาถึงบ้าน คิดถึงจัดแหละดูออกนะ จริงนี่ คิดถึงเหรอ คิดถึงเหรอ ไปมาไปตัวเหม็น ตัวเหม็น ได้กินไอติมแล้ว ไป มาถึงบ้านแล้วนะคะ คุณมาลีบอกว่าอยากกินองุ่น อยากกินองุ่น อยากกินต้องได้กินค่ะ นัทยาเลยสั่งองุ่นผ่านแกร็บนะคะ จากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมาให้ เมื่อกี้ก็ทำงานดีมากก็คือโทรมาบอกว่ามีอะไรหมดมีอะไรมีบ้างนะ นี่คุณมาลีไปเข้าห้องน้ำอยู่สงสัยวันนี้ เมื่อวานไปกินอะไรแสลงมาแน่เลย ผิดสำแดง เข้าห้องน้ำสามรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวเราให้คุณเขากินองุ่นก่อนละกันเนาะ เขาจะได้มีกำลังวังชา อาบน้ำเสร็จก็นอนค่ะ เอฟ ซี ไม่รู้อะไรโซฟาอะไรหมา <laughs> ทำอะไรทอรี่ ฮะ ทอรี่ หนูว่าทอรี่มันคิดถึงไหม
พี่ว่าคิดถึงปะล่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอก แหมสุดอะทอรี่ อีคุณชายลี่ หนูเรียกสิ
อ้วน อ้วน มันจะเห่าใครอ่ะ
ไม่ต้องเห่าเลยเขาเข้าออกออกแล้วแหละ ทอรี่ สนใจหน่อย ไม่ต้องไปด้วยไม่เปิดประตูให้หรอก ก็คือถ้าเล่นกับปูก็จะไม่กล้าเล่นแรง เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวจะตาขาดใช่ไหม ฮะ ไม่ได้อยู่บ้านนี้ อืม เก้า มาถึงก็คือต้องจับอาบน้ำก่อนเลย